สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการ interface ระหว่างตัวกล้อง Industrial ของ IDS นะครับ ผ่านตัวซอฟต์แวร์ Vision Pro ของทาง Cognex นะครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้ตัวเลนส์ในลักษณะที่เป็นกระจกสะท้อน เก้าสิบ องศานะครับ ซึ่งเหมาะกับบริเวณที่ติดตั้งได้ยากนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่าผมสามารถที่จะติดตั้งในมุมด้านข้างได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวซอฟต์แวร์กันนิดนึงนะครับนะครับ อันนี้จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ Vision Pro ของทาง Cognex นะฮะ ซึ่งตัว property ที่สำคัญนะครับ คือเราต้องมา on ตัวนี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูในกรณีที่ไม่ on ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะครับ คือถ้าเกิดไม่ on เราจะเห็นว่าภาพกลับหัวนะครับนะฮะ เพราะว่าในกรณีนี้คือเราใช้ผ่านกระจกสะท้อนนะครับ เราต้องมา on ที่แฟลชตัวนี้ไว้ด้วย ลองดูใหม่นะครับ โอเค โอเคครับ แค่นี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกล้อง IDS เข้ากับตัวซอฟต์แวร์ของ Cognex ผ่านทางกระจกสะท้อนโดยที่ภาพไม่กลับได้แล้วครับ